โอ้นะครับเดินทางจากเชียงใหม่เพื่อมาซื้อรถที่ขอนแก่นเลยนะครับ
ครับ บริการดีครับ รวดเร็วทันใจ
ครับ
ช่วยเหลือดีครับ
เทค
ตั้งแต่บัตรประชาชนใบเดียวเลย
เป็นไงบ้างคุณพ่อทำไมถึงเลือกคันนี้ครับ
จริงๆแล้วชอบยี่ห้อฮุนไดนานแล้ว
ชอบนานแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ตัดสินใจอยู่นาน
ตัดอยู่นาน
พอดีมาดูที่เต็นท์เราเนี่ยเต็นท์แรกเลย
ครับ เต็นท์แรกเลย
ตัดสินใจปั้วเลย
ครับครับขอบคุณครับ
ครับเยี่ยมบริการดีครับ
เป็นไงพี่มีอะไรจะฝากทางแฟนเพจไหมครับ
จักสีวางเลยครับว่าบ่ออกจักสีวางนั่นอะไร แต่ก็ดีใจครับดีใจ
เอามัน
รู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะคุยกับแม่อยู่ทุกวันอยู่
ครับ ใช่ไหมครับ
บังเอิญว่าเซลล์ที่ คนที่ขายนี่ก็ชื่อเล่นเหมือนลูกชายเหมือนกัน
อ๋อใช่ไหมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมีอะไรจะแนะนำแฟนเพจไหมครับที่สถานีออโต้ครับ
ก็ถ้าสนใจรถมือสอง แนะนำเลยครับสามเหลี่ยมออโต้
ครับ
มือที่หนึ่งเลยครับ
ครับ
ช่วยกันขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากนะครับขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจสถานีออโต้นะครับไว้วางใจแบงค์นะให้แบงค์ได้ดูแลเต็มที่เลยนะครับตั้งแต่ขบวนการจองฝากเซ็นเอกสารแล้วก็อนุมัตินะคุณแม่ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าด้วยทีมงานแบงค์สถานีออโต้ครับรวดเร็วทันใจเงื่อนไขชัดเจนครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ